โตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นญี่ปุ่น ร่วมการแข่งขัน IDEMITSU SUPER ENDURANCE SOUTHEAST ASIA Trophy 2023 ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางโตโยต้าได้ยกทัพใหญ่นะครับมาจัดกิจกรรมที่โตโยต้าอาไลฟ์บางนานะครับกับกิจกรรม GR Festival 2023 ที่โชว์กิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถแข่งมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่นำมาโชว์กันแบบเต็มอิ่มนะครับสำหรับแฟนมอเตอร์สปอร์ต และสำหรับการมาทำการแข่งขัน IDEMITSU Super Endurance ครั้งนี้นะครับทางทีม Toyota ได้นำรถมาแข่งกันถึง 3 รุ่นนะครับ 3 คันก็คือเจ้า ORC ROOKIE GR86 นะครับซึ่งเป็นคอนเซปต์คันหนึ่งนะครับที่มาจาก GR86 นะครับโดยใช้เชื้อเพลิงที่เป็นกลางทางคาร์บอนนะครับซึ่งทาง Toyota ได้เน้นถึงความสำคัญในเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับเป็น GR Corolla นะครับเป็น H2 Concept นะครับคันนี้นะครับพิเศษเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะครับใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนในการขับขี่ครับเป็นการพัฒนานะครับแล้วก็เป็นคอนเซปต์ในการพัฒนาการใช้พลังงานในอนาคตนะครับของทาง Toyota ที่ทาง Toyota นะครับได้เน้นพลังงานในกลุ่มของไฮโดรเจนนะครับและรถแข่งอีกคันนะครับก็คือเจ้า Prius นะครับ HEV นะครับเป็นรถคอนเซปต์เช่นกันนะครับที่เรียกว่าเป็นโมเดลที่น่าจะนำมาขายในบ้านเรานะครับคันนี้ก็ได้มาทำเป็นรถแข่ง Endurance นะครับโดยได้รับความร่วมมือนะครับ จาก CP นะครับ Toyota ร่วมมือกับ CP ในการนำรถคันนี้นะครับมาทำการแข่งขันนะครับโดยได้รับ เกียรติจากผู้บริหารของทาง CP นะครับร่วมเป็นหนึ่งผู้ขับขี่ในคันนี้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับในการมาทำการแข่งขันนี้ครับของ Toyota Corporation ญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนารถไปในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า GR86 นะครับและเจ้า Prius นะครับ ที่ใช้เชื้อเพลิงความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับเรียกว่าเน้นความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงเจ้า GR Corolla นะครับที่ใช้เครื่องยนต์ไฮโดรเจนนะครับที่ไฮโดรเจนนั้นผลิตจากก๊าซชีวภาพจากมูลสัตว์นะครับที่ได้จากฟาร์มของ CP นะครับที่เป็นความร่วมมือของทาง Toyota กับทาง CP นะครับที่ได้ทำกันมานะครับและพัฒนากันมาระยะหนึ่งแล้วครับ โดยในรถแข่งของ Prius นะครับที่ทำการแข่งขันนะครับก็ได้คุณขจร เจียรวนนท์นะครับผู้บริหารจากเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับหรือ CP นะครับร่วมทำการแข่งขันในรถคันนั้นด้วยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในการมาแข่งขันครั้งนี้ของทีม ROOKIE Racing นะครับทั้ง 3 คันนะครับก็เรียกว่าจัดเต็มนะครับมาพร้อมกับทีมงานของญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทีม pit นะครับในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนล้อซ่อมรถนะครับดูแล service รถต่างๆทั้ง 3 คันนะครับเป็นทีมงานจากญี่ปุ่น แทบทั้งหมดเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆเรียกว่าทันสมัยแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพนะครับ ซึ่งเราก็ได้มีโอกาสไปเก็บภาพบรรยากาศใน pit ของรถทั้ง 3 คันมานะครับนี่ก็เป็นคันหนึ่งนะครับเป็น GR86 นะครับใน pit นะครับ และนี่ก็เป็นอีกบรรยากาศใน pit ของรถ Prius นะครับที่ตอนนี้จะเป็นทางด้านของคุณขจร เจียรวนนท์นะครับจะเป็นผู้ขึ้นไปขับขี่นะครับตอนนี้รถก็ได้เข้ามานะครับทีมงานก็จัดการ service รถนะครับพร้อมกับเปลี่ยนตัวผู้ขับขี่นะครับก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับในการแข่งขัน Idemitsu ครับ Endurance และในรถแข่งอีกคันหนึ่งนะครับก็คือเจ้า GR Corolla นะครับโดยมีท่านประธานของทาง Toyota นะครับ Morizo นะครับเป็นผู้ขับขี่ในคันนี้ด้วยนะครับก็มีการ service ต่างๆเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับโดยทีมงานมืออาชีพนะครับเป็นชาวญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดทั้ง pit เลยนะครับก็ได้มีโอกาสไปดูการเติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนกันด้วยนะครับที่มีอุปกรณ์ต่างๆมากันแบบจัดเต็มครับยกรถ แคปซูลนะครับที่เก็บเชื้อเพลิงไฮโดรเจนรวมถึงตัว convert ต่างๆนะครับที่ทำให้การเติมนี้ทำได้ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทดลองใช้งานนะครับโดยนำมาใช้กับรถแข่งคันนี้ครับ ครับและเมื่อการแข่งขันดำเนินมาถึงระยะเวลานะครับ10 ชั่วโมงที่กำหนดไว้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารถทั้ง 3 คันนะครับของทีม ROOKIE Racing นะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า GR86 นะครับเจ้า Prius HEV นะครับรวมถึงเจ้า GR Corolla H2 Concept ครับก็สามารถวิ่งผ่านเส้นชัยกันได้แบบสบายๆนะครับเรียกว่าจบการแข่งขันกันแบบสวยหรูกันเลยทีเดียวมีตำแหน่งกันทุกคันนะครับสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ซึ่งหลังจากจบการแข่งขันนะครับ ท่านประธานอากิโอะ โตโยดะนะครับ หรือท่าน Morizo นะครับ ก็ให้ความคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับ จากการที่นำรถมาทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับ คือการนำเสนอรถยนต์ไฮโดรเจนและไฮบริดนะครับ ให้เป็นอีกทางเลือกนะครับ สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ เรียกว่าทดลองกันแบบจริงนะครับ วิ่งกันในสนามแล้วนำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไปพัฒนาเป็นรถ production ต่อไป เพื่อให้รถที่ใช้งานจริงนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรียกว่าแข่งในสนามมีปัญหาอะไร ก็สามารถนำปัญหาเหล่านั้นไปแก้ปัญหาและพัฒนาต่อยอดอีก เพื่อให้เป็นรถที่สมบูรณ์แบบในสไตล์ของโตโยต้านำมาใช้งานกันแบบทนทานและไม่มีปัญหาต่อไปครับ